สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy มาแล้วค่ะ วันนี้พลอยจะมารีวิวหนังสือที่อ่านจบไปหมาดๆเลยค่ะ นั่นก็คือการล้างแค้นของผู้กล้าสายฮีลเล่ม1เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยเวทฮีลสารพัดนึกของ TsukiyoRui แปลโดย Suponpon ค่ะ แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าต้องแซ่บเป็นแนวแก้แค้นที่เราท่านชอบกันแน่นอน ที่เลือกเล่มนี้มาเพราะพลอยชอบอ่านแนวฮีโร่แต่พอเห็นเรื่องนี้เป็นฮีโร่สายดาร์กก็รู้สึกสนใจขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เสียงประกอบ เสียงเอฟเฟกต์เวทมนต์ ลองนึกภาพตามนะคะ ณ อาณาจักรแห่งหนึ่งเคียน เด็กหนุ่มผู้มีพลังเวทฮีลกำลังถูกกลุ่มผู้กล้ารุมล้อมด้วยสายตาเหยียดหยาม แกมันก็แค่ตัวถ่วง ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เสียงหนึ่งตะโกน ใช่ แค่คิดว่ามีคนอย่างแกอยู่ในทีมก็ขยะแขยงแล้ว เคียนได้แต่นั่งก้มหน้าน้ำตาคลอเบ้า เพราะพลังฮีลของเขาใช้ได้แค่รักษา ไม่สามารถต่อสู้ได้ แต่ในใจลึกๆ เขากลับคิดว่าวันหนึ่ง พวกแกจะต้องเสียใจ เสียงประกอบ เสียงหัวเราะอย่างชั่วร้าย เห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะ เรื่องนี้เปิดมาได้น่าติดตามมากับมากๆ ค่ะ เคียน พระเอกของเราเนี่ย ถูกปฏิบัติอย่างเลวร้ายสารพัด เพราะทุกคนมองว่าเขาอ่อนแอ แต่จริงๆ แล้วเขามีแผนการที่ซ่อนไว้ค่ะ หลังจากที่เคียนพัฒนาพลังฮีลของตัวเองจนถึงขีดสุด เขาก็เริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ และตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้เพื่อล้างแค้นคนที่เคยดูถูกเขาค่ะ เนื้อเรื่องเข้มข้นตั้งแต่ต้นจนจบ มีหักมุมให้เราเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ตัวละครเคียนเนี่ยพลอยว่ามีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คือภายนอกดูเหมือนคนอ่อนแอ แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความแค้นและความมุ่งมั่นที่จะแก้แค้นให้สำเร็จ ซึ่งการแก้แค้นของเขาก็ไม่ได้มาแบบง่ายๆนะคะ ต้องใช้ทั้งไหวพริบ ความสามารถและความอดทนมากๆ พลอยชอบตรงที่ตัวละครนี้ไม่ได้เป็นคนดี 100% ค่ะ มีด้านมืดที่ทำให้เรื่องราวมันสมจริงและน่าติดตามมากยิ่งขึ้น นอกจากเคียนแล้ว ตัวละครอื่นๆก็มีบทบาทสำคัญในการดำเนินเรื่องเหมือนกันค่ะ แต่ขออุบไว้ก่อนดีกว่า อยากให้ทุกคนไปอ่านเอาเอง ส่วนตัวแล้วพลอยชอบเนื้อเรื่องที่เข้มข้น การดำเนินเรื่องที่รวดเร็ว และตัวละครที่มีมิติค่ะ อ่านแล้ววางไม่ลงเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้ติก็คงเป็นเรื่องความรุนแรงในเนื้อหาที่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ไม่ชอบแนวนี้เท่าไหร่ ใครที่ชอบแนวแก้แค้นดาร์กแฟนตาซี พลอยว่าเรื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ให้คะแนนไปเลย 9/10 คะแนนหักไป 1 คะแนนตรงความรุนแรงนี่แหละค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ การล้างแค้นของผู้กล้าสายฮีลเล่ม1เป็นนิยายที่สนุก เข้มข้น และน่าติดตามมากับมากๆค่ะ ใครที่กำลังมองหานิยายแนวแก้แค้นที่แตกต่าง พลอยแนะนำให้อ่านเล่มนี้เลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วทุกคนล่ะคะ เคยอ่านเรื่องนี้กันหรือยัง หรือมีนิยายแนวแก้แค้นเรื่องไหนอยากแนะนำให้พลอยอ่านบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Admin Ploy ด้วยนะคะ ลิงก์สั่งซื้อหนังสือพลอยแปะไว้ให้ข้างล่างแล้วนะคะ ไปตามกันได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บายบายค่ะ